เจ้าหลิ่วสั้นครับขันในผ้านะครับ เก๋าครับเก๋า
มันลองแล้วมันบ่ลองแบบนี่มันแล้วมันมีต่อมันอย่าง มัน เอ้านกนี่เป็นรอบผมรออะ ฮะ ว่ามันจะมา บ่ายนะนกเขา แล้วก็นุ่นเด้อ
นะครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเช้านี้ผมจะเอานกต่อนะครับหลิ่วตันนะครับออกไปเทสให้ FC ได้ชมนะครับตัวนี้ นกต่อหลิ่วตันนะครับ อายุ 3-4 ปีนะครับผมเฉลยแปะร้อยนะครับตัวนี้ ดูครับทรง ไม่สวยเท่าไหร่นะครับเป็นนกตาปนๆนะครับติดดิ้นนะครับแต่เล่น รอดูการเล่นนะครับดูคารมนะครับตัวนี้โยนเพาะแต่เรียกคำสั้นๆนะครับ เรียกสั้นๆเรียกไม่ค่อยเพราะนะครับแต่เล่นดีนกเข้าแล้วนี่คารมโหสุดยอดนะครับตัวนี้ ดูครับนกแดงๆนะครับนกป่าภูเขาแท้นะครับจะดิ้นติดดิ้นอย่างนี้นะครับ นี่ครับนกต่ออ่ะเดี๋ยวไป เจอกันที่หมายครับเอาออกไปเทสดูไม่รู้ว่าจะมี นกร่วมหรือเปล่านะครับไม่ต้องแซมพะเนียดครับตัวนี้ เอาไปต่อต้นแห้งๆนะครับแซมไปเดี๋ยวนกป่ามัน ระแวงนะครับ นี่ครับหลิ่วตันนะครับคารม เหมือนไม่มีอะไรนะครับไม่สวยนะครับ เรารอชมครับผม นะครับก็ได้ใส่แล้วนะครับต้น แคนะครับต้นดอกแคนี่ว่าจะใส่ต้นสะเดาโอ้โหกิ่งเยอะจัดนะครับ เราดูครับมันจะเป็นยังไงนะครับ จะเล่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวหาที่หลบกันครับผมขึ้นเสร็จเมื่อกี้นะครับ นะครับโอ้จะเรียกเลยครับผม นี่นะครับมองไม่เห็นบังใบแคนะครับ โอ้ดูคารมครับ ได้ยินนกไกลๆเรียกครูเลยนะครับ เนี่ยครับคารม เรียกไม่เพราะนะครับนกตัวนี้ เราดูครับจะมีมาร่วมหรือเปล่า แต่โยนเพราะนะครับโยนเพราะมาก นะครับ มาแล้วมาแล้วโอ้โหเรียกแป๊บเดียวมาเลย ดูมันจะปล่อยคารมนะครับ นกป่าอยู่ยอดเลย นี่นะครับ ไม่ทันได้โยนเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียกไม่เพราะแต่คารมดีนะครับนี่ครับ เอามาโยนใส่เฉยเลยนกป่า เจ้าเร็วก็จิกกินอาหารนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราลุ้นครับจะลงไม่อยู่สูงเลยนะครับ นกเหนียวนะครับนก จืดกันไปนู่นครับเอ้ามีเหลี่ยมครับมีเหลี่ยม ดูนะครับดูนะครับ เสียงโยนเพราะมากแต่เรียกไม่ค่อยเพราะนะครับตัวนี้ เรียก นกป่าที่เรียกไม่เพราะนะครับ เนี่ยครับเรียกสั้นๆนะครับแต่คารมดีนะครับผม โยนนี่เสียงใส่กิ๊กก็แปลกเหมือนกันนะครับนี่ครับนก ดูครับจะเล่นยังไงนะครับ มันอ่อยนกดีนะครับนกตัวนี้ เนี่ยครับ พเนียดก็ไม่ได้แซมนะครับ นกป่าบินลงไปนู่นละ นี่ครับ นกต่อใส่ไว้นี่นะครับ เนี่ยครับมีขัดมีหนุนครบนะครับแต่ไม่มีอ่าง ริวตันนะครับท่านใดสนใจนกต่อนะครับเรียกไม่เพราะ เนี่ยครับแต่คารมดี ไม่โยนเลยนะครับขึ้นไปผมมานั่งปั๊บเรียกปล่อยคารมเลย สงสัยเห็นนกป่าไกลๆนะครับ เรียกก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะครับเจ้าของก็บอกว่าหมานมากนะครับเพิ่งแบ่งมา เลยเอามาทำคลิปให้ FC ดูนะครับ แต่นกตัวนี้เหนียวนะครับเพราะว่าเซียนมาตามเยอะนะครับแถวนี้ ก็เลยเอานกต่อมาทำคลิปเพราะว่านกมาป่ามันก็ค่อนข้างเข้ามาร่วมดีนะครับ พอได้คลิปให้ FC ได้ชมนะครับอ่ะรอลุ้นครับรอลุ้น เนี่ยนะครับคันโยนอย่างเพราะนะครับ เสียงเพราะมากนะครับผม ครับเร็วตันแต่เรียกไม่เพราะคารมดีนกต่อนะครับ ขันทั้งวันนะครับ นี่ครับ โยนให้ฟังแล้วนะครับ คิดว่าจะไม่โยนนะครับ นกป่าลงกินนะครับ เนี่ยเรียกคำสั้นๆนะครับ ไม่รู้จะมาร่วมอีกหรือเปล่านะครับบินออกไปแล้วนะครับ มันรู้นะครับนกป่าตัวนี้ <laughs> เรียกคำสั้นๆ ก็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  นะครับถือว่า เล่นดีใช้ได้นะครับ นกหางก็เรียกหานะครับ เรียก เป็นนกแก่เรียกแก่ครูนะครับตัวนี้ นี่ครับ แต่เรียกไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะครับ แต่เล่นดีนะครับ ใครสนใจนกต่อหลิ่วตันนะครับ โทรมาเลย นี่ครับผม ย้อนแสงครับผม นกป่าเงียบไปละ แต่ก็ยังขันหาอยู่นะครับ เรียกหาโยนหาอยู่เรื่อยๆนะครับ นะครับ หลิ่วตันคารมป่าร้อยนะครับ นกต่อ นะครับ ติดดิ้นแต่เล่นดีนะครับ นี่ครับสายภูเขานะครับ ตอนนี้ก็โคกนะครับ เป็นโคกนะครับข้างหลังนี้ เงียบกันแล้วนะครับนกป่า นี่ครับคารม เนี่ยครับ สงสัยเห็นนกป่าไกลๆครับ มีหนักมีเบานะโอ้ยเก่งมากนะครับนกตัวนี้ เนี่ยครับคารม มาเช็คให้ดูเห็นๆเลยนะครับ เป็นนกเสียงกลางนะครับ แต่เรียกไม่เพราะนะครับ นะครับนก เล่นดีไม่ต้องเพราะนะครับนกต่อ บางคนก็ไม่ชอบนกเสียงเพราะนะครับหมานดีนะครับ เป็นนกหัวกลมๆตาปนๆนะครับจะเป็นนกหมานนะครับ ตำรามัน เนี่ยครับผม เรียกกกกกกกไปเรื่อยๆของมันครับ นกเข้านี่เก็บปีกเรียกเลยนะครับ เผื่อท่านใดชอบนะครับหลิ่วตันคารม นกต่อโทรมาครับผม ย้อนแสงพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้พอดีครับ นกป่าไม่มาร่วมเลยนะครับ เงียบหมดเลยนกป่ามีแต่นกต่อขันอยู่ตัวเดียวนะครับ <laughs> มาแล้วครับมาแล้วโอ้พูดไม่ทันขาดคำ เอาละครับเจ้าหลิวเรียกแล้ว สงสัยลงกิน นี่ครับคารม ลงปีกแล้วนะครับ นกป่าก็เดินเดินนะครับ มาดูครับจะลงเปล่าเหนียวนะครับนกตัวนี้ มันเคยโดนพะเนียดตีหัวไปแล้วนะครับถามเซียนแถวนี้นะครับ <laughs> ระแวงนะครับระแวง นะครับไม่รู้เจ้าหลิวมันทำอะไรนะครับเงียบแต่นกป่ากระวนกระวายนะครับ มันมีหมานของมันนะครับเจ้าหลิว ทำให้นกป่ากระวนกระวายนะครับรอดูนะครับ เนี่ยครับ อยู่กิ่งบน ไม่รู้มันทำอะไรของมันนะครับเห็นแต่ปีกชี้กิ๊กดิกกิ๊กดิกนะครับ <laughs> นี่ครับนกมัน บางตัวมันนกป่าเข้าบางทีมันก็ไม่ขันนะครับแต่มันมีเทคนิคของมันนะครับ ถ้ารอดูครับรอดู มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเร็วๆอยู่นี่เห็นแต่หัวปักนะครับ เอาแล้วครับลงไปไหนแล้ว ผมก็มองไม่เห็นนะครับย้อนแสง เอาละครับ เอาละครับเจ้าหลิวเร่งนะครับ เอาละครับ ลงมาหาเจ้าหลิวแล้วนะครับ นะครับ เนี่ยครับ อ้าวมีลุ้นครับอย่างนี้ อยู่ยอดลงมาได้นะครับ อ่อยแล้วครับอ่อยเอาละ เจอสายอ่อยนะครับ เนี่ยครับคารม นกป่าอยู่ไหนไม่รู้ผมมองไม่เห็นนะครับ ย้อนแสงนะครับ เนี่ยครับ อยู่ใกล้ๆนั่นแหละครับ เล็งแล้วนะครับ กิบปีกเรียกแล้วนะครับ ไม่ขันแต่ดึงนกลงได้นะครับ พอนกประชิดตัวเร่งเลยนะครับ เนี่ยครับ โอ้แดดกระแยงตามากครับผม พระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้พอดี อ่อยเอาแล้วนะครับ ผมหาที่นั่งครับ ไม่รู้นกป่าอยู่ตรงไหนนะครับ รอลุ้นครับรอลุ้น ก็อยู่ข้างล่างเหมือนกันครับ ไม่รู้อยู่กิ่งไหนนะครับผม เอา เจ้าหลิวก็เรียก เนี่ยครับกิบปีกเรียกเลยนะครับ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเรียกคำคูคำเลย เนี่ยครับ ถีบเลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นนกคารมดีนะครับคารมหนาเลยนะครับ แต่เรียกไม่เพราะแต่โยนเพราะนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นครับเราลุ้นอยู่ใกล้ๆตัวครับ เอาครับนกป่าอยู่ใต้ต้นนะครับนี่อยู่นี่นะ มองไม่เห็นนะครับผมมืดจัดเลย อยู่ใต้ต้นนะครับผม นกป่า เราลุ้นครับเราลุ้น มันมืดนะครับนี่เห็นเงาเงาไว้ครับ แมวก็พอแมวครับนี่ครับ นี่ครับจะดูก็เรียกเอาแล้วนะครับ มันเห็นแมวครับนกป่าจะดีดออกหรือเปล่า นั่น ตื่นแมวครับตื่นแมว แมวนี่ก็มาได้ใจจริงๆนะครับ เจ้าหลิวก็ไม่มีทิ้งนะครับผม นี่ครับดูการดึงนกนะครับคารม เรียกขัดเรียกหนุนไปเรื่อยๆนะครับ นกป่าไม่รู้ไปไหน <laughs> เมื่อกี้อยู่ใต้ต้นแล้วนะครับ ดูครับนกป่า ยืนไซขนเฉยนะครับผม <laughs> ไม่ตอบไม่โต้เลยนะครับ เป็นตัวเมียหรือเปล่านะครับผม เจ้าหลิ่วก็เรียกอ่อยเอาอยู่นะครับไม่กระดิกเลยนะครับผม นี่ครับดูอาการนกป่านี่ครับ ถ้ามาคูๆสักหน่อยนี่มันเลยครับผมอันนี้ไม่คูไม่อะไรเลยนะครับ คาดว่าจะเป็นตัวเมียนะครับผมก็มีเวลาน้อยนะครับ ถือว่ามาเช็คเจ้าหลิ่วครับถือว่าเล่นใช้ได้นะครับคารมดีนะครับ นะครับผม นะครับแดดอ่อนๆครับมันหนาวครับนก เดี๋ยวผมก็จะเอาเจ้าหลิ่วลงแล้วครับผม นกป่ามันไม่โต้นะครับมันก็เลยไม่มันนะครับผม เจ้าหลิ่วเล่นอยู่ตัวเดียวนะครับผม ดูครับ มาหลบไซขนอยู่นี่เองผมหาตัวก็จะเจอนะครับผมกิ่งมันเยอะนะครับ ดูครับดูอาการนกป่านะครับไม่เป็นไรครับถือว่ามาเช็คนกต่อให้ FC นะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ คลิปเสียงก็ตามคลิปเลยนะครับโยนเพาะแต่เรียกไม่เพาะคารมดีนะครับผม นกต่อป่าลอยนะครับติดดิ้นนิดๆนะครับผมแต่เล่นดีนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปเอาเจ้าหลิ่วลงแล้วครับเดี๋ยวไปธุระต่ออีกนะครับผม น่าดูความเก๋าครับ มีสะดุดด้วยนะครับผม <laughs> เล่นดีนะครับรับประกันเลยนะครับตัวนี้ โอ้นกป่าไปเรียกอยู่ไกลๆนี่นะครับอันนี้ลงมาแล้วนะครับเนี่ยผมยืนถ่ายเลย เก๋าๆนะครับผมหลิ่วตัน คารม เจ้าหลิ่วสั้นนะครับ เนี่ยครับดูคารมนะครับ พอดีผมจะรีบไปธุระนะครับว่าจะปล่อยทิ้งไว้ หน่อยนะครับนกป่ามันก็ไม่กระดิกเลยนะครับ ถ้านกป่าคูๆพอได้ลุ้นนะครับ เนี่ยนะครับดูครับดิ้นแต่เก๋านะครับไม่ต้องห่วง เนี่ยครับคารม ของดีนะครับไม่สวยไม่งามนะครับนกตัวนี้ หัวกลมๆตาปนๆลายก็ไม่สวยนะครับ ขี้เลขี้เล เวลาปล่อยคารมก็น่าฟังอยู่นะครับผม เวลาขันไปจะว่าเสียงมันขี้ร้ายก็ไม่ขี้ร้ายมากนะครับเวลาเรียกแต่โยนเพาะนะครับรับประกันโยนเลยนะครับ นี่นะครับ เอาซาวมาพิงไว้อย่างงี้ก็ขันนะครับพเนียดไม่ต้องแซม ท่านใดสนใจนะครับโทรมาเลยนะครับของเก่าๆนะครับผม เฉลย800นะครับตัวนี้นก3จะเข้า4ปีนะครับ เนี่ยครับดูครับ เห็นหน้าตาแบบนี้มันก็เล่นดีนะครับผม นี่ครับนกป่าภูเขาแท้นะครับ ดูความจวดครับ พอมีเวลานิดหน่อยนะครับ ช่วงเช้าก็เอานกมา test ให้ FC เมื่อวาน test เจ้าหนังเหนียวไปก็ปิดไปแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ชายจากอุดรธานีนะครับ ไปอุบลราชธานีนะครับ ก็จำผิดจำถูกนะครับขาประจำนะครับ เนี่ยครับใครได้ไปก็คุ้มค่านะครับ นก หมานดีนะครับ นกขี้เหร่ขี้เหร่แบบนี้นะครับ ถ้านกป่าสู้ๆมาหน่อยนี่มันครับ ตัวนี้ มันอ่อยนกดีนะครับ เนี่ยครับ เสียงหมานจะประมาณนี้นะครับ เสียงนกหมาน <laughs> ใครชอบนะครับ เก๋าๆนะครับ ดิ้นดิ้นแต่เล่นแต่ขันนะครับ นี่ขัน บางทีขันข้ามมือเลยนะครับ ได้ยินนกป่าเศร้าไม่ทันสุดนะครับ ได้ยินนกป่าไกลๆเรียกเลยนะครับ เจ้าหลิ่วสั้นนะครับ เดี๋ยวลงต้นมากับพิงให้จะถ่ายให้ FC ชมโอเรียกเลยนะครับ เช็คให้เห็นแบบนี้เลยนะครับ ใครผมนะครับ ตัวเดียวจบนะครับ บางท่านซื้อนกบางทีเขา จดคู่แต่ในกรงนะครับ มันก็ไม่ได้ดูการเล่นเนาะ อันนี้ผมเอามาเล่นให้ดูเลยนะครับ ถูกใจก็เอาไม่ถูกใจก็ผ่านนะครับ ใครชอบก็จัดไปครับ ตัวนี้บอกกันตรงๆโยนเพาะแต่เรียกไม่เพาะนะครับ เรียกสั้นๆแบบนี้นะครับ ตัวก็ป้อมๆเล็กๆนะครับ ตัวแดงๆนะครับ แต่คารมสุดยอดนะครับ ผมรับประกันเรื่องคารมนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ดูลักษณะครับ เนี่ยครับ ดูคามดูอะไรกันนะครับ หัวกลมๆนะครับ ริ้วตันนะครับ ตัวนี้ริ้วตัน ไม่มีหลุดกุกนะครับ นก3จะเข้า4 ปีนะครับ ท่านใดชอบก็โทรมาครับผม เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ ได้ยินนกไม่ได้เลยนะครับ มันเอาเรื่องเลยนะครับ สภาพเห็นสภาพแบบนี้นะครับผม ตูดเหลืองๆนะครับ ตูดเหลืองๆคาม ชิดๆเล็บเล็บสมบูรณ์ดีนะครับคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไปกับเจ้าหลิ่วสั้นเพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ